สวัสดีครับ วันนี้พบกับแบ่งปันปลากัด EP3 พบกับผม TANATARN BETA วันนี้ก็จะมาแบ่งปันปลากัดในราคาพิเศษให้เพื่อนๆพี่ๆอีกแล้วครับ EP นี้ถ้าใครกด Subscribe ช่องจัดส่งฟรีให้เลยนะครับ การติดต่อเหมือนเดิมเลยนะครับ แอดไลน์หรือแอดเฟซมาได้นะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe จะมีค่าจัดส่ง 80 บาทเหมาๆ กี่ตัวก็ได้ค่าจัดส่ง 80 บาทเหมาๆเลยนะครับ สำหรับใน EP นี้มีปลากัดมาแบ่งปันให้ทั้งหมด 12 ชุด หากพี่ๆเพื่อนๆชอบชุดไหนก็อย่าลืมแอดไลน์หรือทักเฟซเข้ามาได้เลยนะครับ ชุดที่ 1 นะครับ รหัส 31 เป็นปลากัด Galaxy Copper Gold นะครับ ขนาดประมาณ 1.3 นะครับ แบ่งกันในราคา 250 บาทไม่รวมส่งนะครับ ค่าส่งเหมาๆเพียง 80 บาทเลยนะครับ แต่ถ้าใครกด Subscribe ช่องนะครับ ส่งฟรีเลยนะครับ ตัวต่อมารหัส 32 นะครับ ปลานี้ก็เป็นปลาในคอก Galaxy Copper Gold เหมือนกันนะครับ ขนาดประมาณ 1.4 นะครับ แบ่งกันในราคา 250 บาท ตัวนี้ทรงดีนะครับ เหมาะสำหรับเอาไปทำพ่อพันธุ์นะครับ หรือเอาไปถังเลือด เพราะปลาในคอกนี้ได้เปอร์เซ็นต์ดีมากเลยนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นงานคู่นะครับ รหัส 33 เป็นปลาในคอก Galaxy Copper Gold เหมือนกันนะฮะ ชุดนี้นี่จะติดดำเยอะมากเลยนะครับ สีเข้มๆหดๆเลยนะครับ ตัวผู้ขนาดประมาณ 1.4 นะครับ ตัวเมียขนาดประมาณ 1.3 ถึง 1.4 นะครับ คู่นี้พร้อมทำมากเลยนะครับ แบ่งให้เพียงคู่ละ 500 บาทเท่านั้นนะครับ ชุดนี้รหัส 33 ตัวผู้ในชุดนี้นี่ตะเกียบตรงแตกเดี่ยวสวยมากเลยนะครับ เครื่องใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับ ชุดนี้ชุดรหัสที่ 34 นะฮะ ก็เป็นปลาในคอก Galaxy Copper Gold เหมือนกันนะครับ ปลาตัวนี้นี่อาจจะสีไม่เต็มหรืออะไรนะฮะ แต่เอาไปทำต่อได้นะครับ แบ่งให้เพียง 200 บาทเท่านั้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ค่าส่งเหมาเหมาเพียง 80 บาท จะเอากี่ชุดก็ได้นะครับ ค่าส่งเหมาเหมาเพียง 80 บาท แต่ถ้าหากใครกด Subscribe ช่องนะฮะ ก็จะจัดส่งฟรีเลยนะครับใน EP นี้ชุดต่อมานะครับ ชุดนี้รหัส 35 นะฮะ ก็เป็นปลาในคอก Galaxy Copper Gold เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ชุดนี้แบ่งเพียง 300 บาทเท่านั้นนะครับ เครื่องติดทองสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ขนาดประมาณ 1.3 ถึง 1.4 นะครับ พร้อมเอาไปทำเป็นพ่อพันธุ์แล้วนะครับ ตัวนี้มากันในชุดนี้นะครับ รหัส 36 เป็นปลาในคอก Yellow Galaxy นะครับ หลุดมาเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่อยากเอาไปพัฒนาต่อได้เลยนะครับ ตัวนี้แบ่งเพียง 300 บาทนะครับ ขนาดประมาณ 1.4 นะครับในชุดนี้ก็เหมือนกันนะครับ รหัส 37 เป็นปลาหลุดในคอก Yellow Galaxy นะครับ ขนาดประมาณ 1.4 นะครับ แบ่งให้เอาไปพัฒนาต่อเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ค่าส่งเหมาเหมา 80 บาทนะครับ แต่ถ้าใครกด Subscribe ช่องนะครับ ส่งฟรีไปเลยนะครับ EP นี้ ในชุดนี้รหัส 38 เป็นปลากัดในคอกกาแล็กซี่ที่หลุดมาเป็นแบบนี้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหน ที่อยากเอาไปพัฒนาต่อ ตัวนี้เลยนะครับแบ่งเพียงแค่250 บาท อีกเช่นเคยนะครับถ้าใครกด Subscribe ช่อง ใน EP นี้ก็จัดส่งฟรีเลยนะครับ ในรหัสนี้เบอร์ 39 นะครับก็เหมือนกันนะครับ เป็นปลาในคอกกาแล็กซี่นะครับ ที่หลุดมาเป็นแบบนี้นะครับ เอาไปพัฒนาต่อยอดได้เลยนะครับ แบ่งเพียง250 บาทเท่านั้นนะครับ ปลากัดขนาดประมาณ 1.4 นะครับ ตะเกียบยาวๆเครื่องสวยๆเลยนะครับตัวนี้ หากใครไม่ได้ไปถือว่าพลาดเลยนะครับ ตัวนี้รหัส 310 นะครับเป็นปลาในคอก กาแล็กซี่นะครับ ขนาดประมาณ 1.3 ถึง 1.4 นะครับ สีสวยๆเจ็บๆเลยนะครับตัวนี้ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆในราคาเพียงตัวละ150 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมส่งนะครับค่าส่งเหมาๆเพียง80 บาทนะครับ แต่ถ้าหากใครกด Subscribe ช่องนะครับ ก็ส่งฟรีไปเลยนะครับ EP นี้ ชุดนี้ รหัส 311 นะครับก็เป็นปลาในคอกกาแล็กซี่เหมือนกันนะครับ ขนาดประมาณ 1.4 นะครับ สี จี๊ดๆเลยนะครับตัวนี้ พร้อมรัดนะครับพร้อมเอาไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ตะเกียบแตกหนึ่งเครื่องกลางใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับตัวนี้ นำมาแบ่งปันเพียงตัวละ150 บาทเท่านั้นนะครับ ใครไม่ได้ตัวนี้ไปถือว่าพลาดมากเลยนะครับ ถ้าหากใครสนใจก็อย่าลืมแอดไลน์นะครับหรือ ทัก Facebook ผมเข้ามาได้เลยนะครับ มาถึงชุดสุดท้ายกันแล้วนะครับ ในรหัส 312 นะครับ เป็นปลากัดในคอกกาแล็กซี่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ขนาดประมาณ 1.3 ถึง 1.4 นะครับ สีสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้นำมาแบ่งปันกันเพียงราคา 150 บาท เครื่องสวยๆโหดๆเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าหากใครที่กด Subscribe ช่องนะครับ ส่งฟรีเลยนะครับ EP นี้ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ